สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหงส์แดงอัปเดต ที่นี่คือพื้นที่ของแฟนลิเวอร์พูลตัวจริง ที่อยากติดตามทุกข่าวสาร ความเคลื่อนไหว และการวิเคราะห์เจาะลึกทีมรักของเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวตลาดนักเตะ ผลงานในสนาม หรือมุมมองเชิงลึกจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ผมโต้งเต้ง จะมารายงานและเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย เหมือนนั่งคุยกับเพื่อนแฟนหงส์ที่โต๊ะกาแฟครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตประเด็นสำคัญเกี่ยวกับ เสียงวิจารณ์ของเวย์น รูนีย์ เกี่ยวกับการทำทีมของอาร์เน่ สล็อตและบทบาทของฟลอเรียน เวียตซ์ดาวเตะทีมชาติเยอรมนี ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาล ซึ่งกำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในหมู่แฟนบอลหงส์แดง เรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดของลิเวอร์พูลกันก่อนนะครับ ภายในเวลาเพียงสัปดาห์เดียว หงส์แดงต้องพ่ายแพ้ต่อทั้งคริสตัลพาเลซและกาลาตาสราย ทำให้สถิติไร้พ่ายทั้งพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกต้องสะดุดลง บรรยากาศรอบสโมสรจึงเต็มไปด้วยคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นกับทีมที่ฟอร์มดูแกร่งเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือฟลอเรียน เวียตซ์กองกลางตัวรุกวัย 22 ปี ที่ถูกคาดหวังว่าจะเข้ามายกระดับเกมรุกของลิเวอร์พูลให้หลากหลายและสร้างสรรค์ขึ้น แต่ผลงานในช่วงต้นฤดูกาลกลับไม่เป็นไปตามที่หวัง แม้เจ้าตัวจะมีแอสซิสต์แล้วหนึ่งครั้ง แต่หลายเกมที่ผ่านมาเขาดูขาดความมั่นใจ และยังปรับตัวเข้ากับระบบของอาร์เน่ สล็อตได้ไม่เต็มที่ เวย์น รูนีย์ อดีตตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่วิเคราะห์เกมทางสื่ออังกฤษ ออกมาให้ความเห็นว่า เขาไม่เห็นว่าเวียตซ์จะเข้ากับระบบของลิเวอร์พูลได้อย่างไร พร้อมทั้งตั้งคำถามว่า หากต้องเลือกใช้งานระหว่างเวียตซ์กับโดมินิกโซโบสไลเขาจะเลือกโซโบสไลทันที เพราะมองว่าเหมาะสมกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่า ฟังเผินๆ ความเห็นของรูนี่ก็เหมือนการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ แต่สิ่งที่สร้างกระแสถกเถียงก็คือ การที่เขาเหมือนลดทอนคุณค่าของเวียตซ์จนเกินไป แถมยังบอกว่าไม่เห็นบทบาทที่ชัดเจนของแข้งเยอรมันในระบบของสล็อต และนี่เองที่ทำให้ Simon Jordan อดีตเจ้าของสโมสรคริสตัลพาเลซซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่นักวิจารณ์ชื่อดังในรายการ Talk Sport ออกมาตอบโต้ทันที จอร์แดนบอกชัดว่า ผมไม่คิดว่าอาร์เน่ สล็อตจะมีจุดบอดที่เวย์น รูนีย์สามารถมาเติมเต็มได้ พร้อมทั้งเหน็บแนมว่าผู้จัดการทีมที่ยังไม่เคยประสบความสำเร็จจริง ๆ อย่างรูนีย์คงไม่ใช่คนที่จะมาบอกวิธีการทำทีมให้โค้ชที่เพิ่งคว้าแชมป์ในลีกใหญ่ได้ คำพูดนี้กลายเป็นที่ฮือฮา เพราะมันไม่ใช่แค่การปกป้องเวียตซ์แต่ยังเป็นการสื่อว่ารูนี่ควรโฟกัสกับงานของตัวเองมากกว่ามาแนะโค้ชระดับพรีเมียร์ลีกอย่างสล็อต ประเด็นคือเวียตซ์เองก็ยอมรับว่าฟอร์มยังไม่ดีเท่าที่ควร เขาขาดความมั่นใจในบางจังหวะ แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามไปคือ สถิติการสร้างโอกาสของเขายังคงอยู่ในระดับสูง แม้ทีมจะไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นเป็นประตูได้ก็ตาม ที่สำคัญนักเตะอย่างโมฮาเหม็ด ซาลาห์และอเล็กซานเดอร์ อิซักก็อยู่ในช่วงฟอร์มตกเช่นกัน ไม่ใช่แค่เวียตซ์คนเดียว ดังนั้นบางทีการโยนความผิดหรือจับจ้องที่นักเตะใหม่เพียงคนเดียวอาจไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นัก แถมค่าตัวกว่า100 ล้านปอนด์ยิ่งทำให้แฟนบอลและสื่อจับตามองมากเป็นพิเศษ สิ่งที่น่าคิดคืออาร์เน่ สล็อตควรตัดสินใจอย่างไรในช่วงเวลานี้ มีเสียงเรียกร้องว่าบางเกม ควรให้เวียตซ์นั่งสำรองเพื่อเรียกความมั่นใจ และให้เขาได้ปรับตัวโดยไม่ต้องอยู่ท่ามกลางแรงกดดันตลอดเวลา เหมือนกับที่เจอเก้นคล็อปเคยทำกับนักเตะใหม่บางรายในอดีต เช่น ฟาบินโย ที่ช่วงแรกก็แทบไม่ได้ลงสนาม แต่พอปรับตัวได้ก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมในที่สุด ตรงนี้ถือเป็นโจทย์สำคัญของสล็อตครับ ว่าจะเลือกปั้นเวียตซ์ต่อเนื่อง หรือถอยเขาออกมาเพื่อปกป้องสภาพจิตใจในระยะสั้น ท้ายที่สุดแล้ว ประเด็นนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องของเวียตซ์แต่ยังสะท้อนถึงความคาดหวังมหาศาลที่แฟนบอลมีต่อลิเวอร์พูลในยุคใหม่ของสล็อตซึ่งทุกความผิดพลาดหรือฟอร์มตกเล็กน้อยจะถูกขยายใหญ่โตทันทีคำถามก็คือ แฟนหงส์แดงคิดว่าเวียตซ์ควรได้รับโอกาสลงต่อเนื่องเพื่อปรับตัว หรือควรนั่งสำรองสักพักเพื่อเรียกความมั่นใจ และคุณเห็นด้วยกับรูนี่หรือ Simon Jordan มากกว่ากัน ลองฝากความคิดเห็นไว้ครับ เพราะนี่คือเสียงของแฟนบอลที่จะสะท้อนบรรยากาศรอบสโมสรได้ดีที่สุด เจมี่ คาร์ราเกอร์ชี้ชัด ฟลอเรียน เวียตซ์คือปัญหาใหญ่ที่อาร์เน่ สล็อตต้องแก้ด่วน เรามีประเด็นใหญ่ที่ทั้งสื่ออังกฤษและแฟนบอลกำลังพูดถึงกันอย่างหนัก นั่นก็คือคำวิจารณ์ของเจมี่ คาร์ราเกอร์ ตำนานกองหลังลิเวอร์พูลที่ออกมาเจาะปัญหาหลักของทีม และเขาได้ชี้ไปที่การมาของฟลอเรียน เวียตซ์ว่าอาจเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ทีมกำลังเจอภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก่อนอื่นมาย้อนภาพรวมกันสักนิดครับลิเวอร์พูลเปิดฤดูกาล 2025/26 ได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะรวดในลีก 5 เกมแรก และยังเก็บชัยได้ทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกกับคาราบาวคัพ แต่แม้จะชนะเกมเหล่านั้นก็มักมาจากการยิงช่วงท้ายทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงความคงเส้นคงวาของทีม กระทั่งล่าสุดลิเวอร์พูลแพ้คริสตัลพาเลซ 2-1 ในพรีเมียร์ลีก และตามด้วยความพ่ายแพ้ต่อกาลาตาสราย 0-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกภายในเวลาไม่กี่วัน บรรยากาศรอบทีมจึงเริ่มร้อนแรงขึ้นทันที อดีตกองหน้าอย่างแดเนียล สเตอริชออกมาตั้งคำถามถึงการเลือกตัวผู้เล่นของอาร์เน่ สล็อตขณะที่เจมี่ คาร์ราเกอร์ก็ได้วิเคราะห์อย่างตรงไปตรงมาในคอลัมน์ของเขาใน The Telegraph โดยระบุว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่ใช่เกมรับ แต่การส่งฟลอเรียน เวียตซ์ลงแน่นในระบบกองหลัง 3 คน คาราเกอร์มองว่าการมีเวียตซ์ในแดนกลางทำให้รูปแบบการ pressing ที่เคยแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลก่อน ถูกบั่นทอนลงอย่างชัดเจน เพราะเขาเป็นกองหน้าเชิงรุกที่มักพุ่งไปข้างหน้ามากกว่าจะปักหลักช่วยเกม press ในแดนคู่แข่ง ผลลัพธ์คือแดนกลางหงส์แดงเริ่มมีช่องว่างให้โจมตี เขายังชี้ไปที่แบ็กสองฝั่งว่า แม้มิโลส เคอร์เกส และคอนเนอร์ แบรดลีย์จะทำผลงานดีตามสมควร แต่ยังขาดประสบการณ์ และไม่สามารถช่วยปิดช่องโหว่ได้ตลอดเวลา เมื่อรวมเข้ากับการที่อิบราฮิมาโคนาเต้ฟอร์มไม่สม่ำเสมอ จึงทำให้ปัญหาของทีมยิ่งชัดเจน นี่คือสิ่งที่คาราเกอร์เรียกว่า ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของอาร์เน่ สล็อต เพราะในอีกมุมหนึ่ง เวียสคือการลงทุนครั้งใหญ่กว่า 100 ล้านปอนด์ สโมสรย่อมต้องการเห็นเขาเป็นกำลังหลัก ไม่ใช่ตัวสำรอง การตัดสินใจว่าจะเก็บเขาไว้ในระบบเดิม หรือถอยออกมาเพื่อรักษาสมดุล จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แน่นอนครับ สล็อตเองเคยออกมาปกป้องเวียสหลายครั้ง ล่าสุดเขาย้ำว่าแม้สถิติประตูและแอสซิสต์จะยังไม่โดดเด่นแต่เวียสก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เก็บชัยเหนือทั้งนิวคาสเซิลและอาร์เซนอลซึ่งฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลทำไม่สำเร็จ เขามองว่านักเตะคนนี้มีส่วนในการยกระดับทีม เพียงแต่อาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตาม ความเป็นจริงก็คือเวียสไม่สามารถยิงหรือแอสซิสต์ได้เลยใน 5 เกมหลังสุด และฟอร์มในเกมแพ้คริสตัลพาเลสก็ทำให้แฟนบอลหลายคนเริ่มไม่พอใจ เพราะยังไม่เห็นจังหวะเด็ดขาดแบบที่เขาเคยทำได้กับเลเวอร์คูเซน ตรงนี้เองที่ทำให้คำพูดของคาราเกอร์สะท้อนออกมาอย่างมีน้ำหนัก สล็อตจะเลือกทางไหน จะดันเวียสลงต่อเนื่องเพื่อสร้างความมั่นใจ หรือพักเขาสักระยะเพื่อฟื้นฟูสมดุล สิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมคือลิเวอร์พูลเองเคยเผชิญสถานการณ์คล้ายกันมาแล้ว นักเตะไหนอย่างฟาบินโยและโรเบิร์ตสันช่วงแรกก็ไม่ได้ลงตัวทันที แต่เมื่อได้รับเวลาและการปรับตัวที่เหมาะสม พวกเขากลายเป็นกำลังหลักของทีมในที่สุด ดังนั้นการพักเวียสสักเกมหรือ 2 เกมอาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป สรุปแล้วครับ ปัญหาของลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่ได้อยู่แค่ที่เวียสเพียงคนเดียว แต่การปรับสมดุลระหว่างความสร้างสรรค์ และความเหนียวแน่นในแดนกลาง คือโจทย์ที่สล็อตต้องหาคำตอบให้เร็วที่สุด และผมอยากชวนแฟนหงส์แดงคิดด้วยกันว่า คุณเห็นด้วยกับคาราเกอร์ไหม ว่าการมีเวียสในแดนกลางคือปัญหาใหญ่ที่สุดของทีมตอนนี้ หรือคุณมองว่าสล็อตควรให้เวลาเวียสปรับตัวต่อไป เพราะสุดท้ายเขาจะตอบแทนทีมได้ ฝากความคิดเห็นไว้ครับ แล้วเรามาติดตามกันว่าลิเวอร์พูลจะหาทางออกจากภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้ได้เร็วแค่ไหน
แกรี่ ลินิเกอร์ วิเคราะห์การตัดสินใจของอาร์เน่ สล็อต Salah ไม่มีทางพอใจแน่ เรามีประเด็นร้อนแรงที่แฟนหงส์ทั่วโลกกำลังพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เมื่อแกรี่ ลินิเกอร์ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ และหนึ่งในนักวิเคราะห์ฟุตบอลชื่อดัง ได้ออกมาให้ความเห็นถึงการตัดสินใจของอาร์เน่ สล็อตในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ลิเวอร์พูลบุกไปแพ้กาลาตาสราย โดยไฮไลท์สำคัญ คือการที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ถูก drop จาก 11 ตัวจริงสำหรับแฟนลิเวอร์พูลแล้ว การที่ได้เห็น Salah นั่งสำรองทั้งเกม ถือเป็นภาพที่แปลกตา และแทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นับตั้งแต่เขาย้ายมาสวมเสื้อสีแดงเพลิงเมื่อปี 2017 เพราะปกติแล้ว ราชาแห่งอียิปต์รายนี้คือคนที่ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริง แทบทุกนัด โดยเฉพาะในเกมใหญ่ ๆ อย่างบอลยุโรป ลินิเกอร์ได้อธิบายผ่านพอดแคสต์ The Rest is Football ว่า เขามั่นใจว่า Salah จะไม่พอใจแน่นอนกับการถูกทิ้งให้นั่งข้างสนาม เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา โม Salah ไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาวยิงสูงสุดของทีม แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นใจของแนวรุกหงส์แดงอีกด้วย จริงอยู่ครับว่าสล็อตต้องการ rotation ผู้เล่น เพราะทีมต้องเจอโปรแกรมหนักทั้งในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีก แถมยังมีเกมสำคัญรออยู่อย่างการพบเชลซีในสุดสัปดาห์ ซึ่งเป็นทีมเก่าของ Salah ด้วย แต่ในสายตาของนักวิเคราะห์อย่างลินิเกอร์ การ drop ดาวยิงคนสำคัญออกจากเกมยุโรป ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่สุ่มเสี่ยง เพราะมันอาจส่งผลต่อทั้งความมั่นใจของนักเตะและผลงานของทีมโดยรวม สิ่งที่น่าสนใจก็คือลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เริ่มเห็นสัญญาณว่าเกมรุกทางฝั่งขวา ซึ่งเคยเป็นจุดแข็ง เพราะมี Salah คอยป่วนแนวรับคู่แข่ง กลับถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆ หลายครั้งที่หงส์แดงเลือกโจมตีไปทางฝั่งซ้าย หรือบุกตรงกลางมากกว่า ผลก็คือโอกาสที่ Salah จะมีส่วนร่วมกับเกมน้อยลงชัดเจน ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อยุคของเจอร์เก้นคล็อปจะเห็นว่าทีมเล่นเพื่อดึงศักยภาพของ Salah ออกมาเต็มที่ การจับคู่กับโรแบร์โต ฟิมิโนและซาดิโอ มาเน่เคยสร้าง3ประสานที่น่ากลัวที่สุดในยุโรป แต่ตอนนี้องค์ประกอบเปลี่ยนไป กักโปแม้จะมีความสามารถ แต่ยังไม่สามารถทดแทนความดุดันฝั่งซ้ายแบบที่มาเน่เคยทำได้ ส่งผลให้แนวรุกดูไม่สมดุล และ Salah เองก็ถูกตัดขาดจากเกมมากเกินไป ลินิเกอร์ยังพูดต่อว่า Salah คือซูเปอร์สตาร์ระดับโลก คนที่คุณต้องการให้ลงเล่นในเกมใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะเหนื่อยล้าหรือไม่ก็ตาม เพราะเพียงแค่เขาอยู่ในสนามก็สามารถเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ทันที และหากปล่อยให้เขามีส่วนร่วมน้อยลงเรื่อยๆ มันอาจส่งผลต่อความมั่นใจของนักเตะกับกุนซือก็เป็นได้ ตรงนี้น่าสนใจมากครับ เพราะ Salah มีอายุ 33 ปีแล้ว การจัดการเวลาในการลงสนามถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในขณะเดียวกัน Salah ก็ยังคงเป็นนักเตะที่ฟิตและพร้อมเล่นทุกสัปดาห์ เขาเคยพูดเองหลายครั้งว่า ความสุขของเขาคือการได้ลงเล่น ไม่ใช่การนั่งสำรอง ผมมองว่าสิ่งที่สล็อตต้องบริหารให้ดี ไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก แต่ยังรวมถึงการจัดการความรู้สึกของนักเตะระดับสตาร์ด้วย เพราะหากการตัดสินใจบางครั้งถูกมองว่าไม่ให้ความสำคัญกับ Salah มากพอ อาจกลายเป็นแรงกดดันภายในทีมที่ยากจะควบคุม อีกประเด็นที่แฟนหงส์กังวลคือ การเปลี่ยนบทบาทของ Salah ในแผนการเล่นปัจจุบัน เขาไม่ใช่ตัวหลักในการโจมตีเหมือนเมื่อก่อน แต่ถูกใช้เพื่อดึงความสนใจจากกองหลัง ให้พื้นที่กับเพื่อนร่วมทีมแทน ปัญหาคือ ถ้าทีมไม่สามารถใช้ประโยชน์จากจังหวะเหล่านั้นได้ Salah ก็จะเหมือนถูกลดความสำคัญไปโดยปริยาย เกมกับเชลซีที่จะถึงนี้อาจเป็นบททดสอบสำคัญว่าสล็อตจะยังคงเลือกใช้ Salah ในฐานะตัวจริงต่อไปหรือเปล่า และที่สำคัญกว่านั้นคือ ทีมจะกลับมาเล่นในแบบที่ Salah มีส่วนร่วมมากขึ้นหรือเปล่า
เพราะอย่างที่เราเห็นในเกมกับกาลาตาซาราย การส่งเขาลงสนามช่วงท้ายเกม ไม่เพียงพอที่จะพลิกสถานการณ์ได้แล้ว ผมขอสรุปว่าความเห็นของแกรี่ ลินิเกอร์มีน้ำหนักมากทีเดียว เพราะนี่คือคำเตือนเชิงวิเคราะห์ว่า การหมุนเวียนนักเตะเป็นสิ่งจำเป็น แต่การตัดสินใจเกี่ยวกับ Salah ต้องคิดให้รอบคอบกว่าใครๆ เพราะเขาไม่ใช่แค่ผู้เล่นธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลยุคนี้ ผมอยากชวนทุกท่านลองคิดตามนะครับว่า คุณเห็นด้วยกับการตัดสินใจของอาร์เน่ สล็อตที่ดรอป Salah ในเกมยุโรปหรือไม่ หรือคิดว่าการจัดการแบบนี้จะส่งผลเสียระยะยาวกับฟอร์มของทีม ฝากคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ อาร์เน่ สล็อตยืนยันอาการบาดเจ็บ Alisson พร้อมอัปเดตอนาคตเอกิติเก้และเคียซ่า เรามีข่าวที่แฟนบอลลิเวอร์พูลคงทั้งกังวลและจับตามองอย่างใกล้ชิด เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของอลิสซอน เบเกอร์ ผู้รักษาประตูมือหนึ่ง และความพร้อมของผู้เล่นใหม่อย่างอูโก เอกิติเก้ รวมถึงเฟเดริโก เคียซ่า ก่อนเกมสำคัญกับเชลซีในพรีเมียร์ลีก อย่างที่ทราบกันดี ลิเวอร์พูลเพิ่งผ่านค่ำคืนที่น่าผิดหวังในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่บุกไปแพ้กาลาตาสลาย เกมนั้นไม่เพียงแต่เสียคะแนนสำคัญ แต่ยังเสียผู้เล่นตัวหลักไปถึง 2 ราย นั่นคือ Alisson และเอกิติเก้ ซึ่งถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง หลายสื่อรายงานตรงกันก่อนหน้านี้ว่า Alisson อาจต้องพักยาวถึง 8 เกม ทำให้แฟนบอลเริ่มกังวลว่าหงส์แดงจะเสียเสาหลักในแนวรับไปนานเกินไป แต่อาร์เน่ สล็อตได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดว่า Alisson จะพลาดเกมกับเชลซีแน่นอน และจะไม่ได้เดินทางไปเล่นทีมชาติกับบราซิลในช่วงเบรกทีมชาติที่จะถึงนี้ด้วย สล็อตยอมรับตรงไปตรงมาว่า เขาคงแปลกใจมากถ้า Alisson จะกลับมาลงสนามได้ทันทีหลังพักเบรกทีมชาติ ซึ่งนั่นหมายความว่าเกมใหญ่ถัดไปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ก็ยังอยู่ในเครื่องหมายคำถามว่า Alisson จะฟิตพอหรือไม่ ในช่วงเวลานี้ภาระหน้าที่จะตกอยู่กับจอร์จี มามาร์ดาชวิลี่นายทวารทีมชาติจอร์เจียที่เพิ่งย้ายมาจากบาเลนเซียในซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลายคนคงได้เห็นฟอร์มเขาไปแล้วในเกมลีกคัพกับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งก็ทำผลงานได้มั่นใจพอสมควร สล็อตย้ำว่าเราไม่แปลกใจเลยที่เขาปรับตัวได้เร็ว เพราะเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีคุณภาพ และพร้อมทำหน้าที่แทนที่เคเลเฮอร์เพอร์ทำได้ พูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้มามาดาชิวิลี่กำลังจะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีก และถ้าทำได้ดี นี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้หงส์แดงไม่สะดุด แม้จะไร้เงา Alisson ก็ตาม ส่วนข่าวดีบ้างครับ อูโก เอกิติเก้ และเฟเดริโก เคียซ่าสองแนวรุกที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกลางสัปดาห์ มีโอกาสจะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบก่อนพบเชลซี สล็อตเปิดเผยว่าทั้งคู่จะได้ลงซ้อมอีกครั้งในวันนี้ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด แฟนบอลอาจได้เห็นชื่อพวกเขาในทีมชุดที่จะบุกไปสแตมฟอร์ดบริดจ์การกลับมาของเอกิติเก้ถือว่าสำคัญไม่น้อย เพราะเจ้าตัวเพิ่งย้ายมา และกำลังพยายามสร้างความมั่นใจในทีมใหม่ การได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้เขาเข้ากับระบบได้เร็วขึ้น ส่วนเคียซ่าที่มีประสบการณ์มากกว่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้แนวรุกหงแดงมีมิติหลากหลายขึ้น สถานการณ์ของลิเวอร์พูลตอนนี้ต้องบอกว่ามีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวร้ายคือการเสีย Alisson แต่ข่าวดีคืออย่างน้อยแนวรุกอย่างเอกิติเก้กับเคียซ่าไม่ได้เจ็บหนักจนต้องพักยาว และน่าจะช่วยทีมได้ในช่วงสำคัญ สิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นมากที่สุดในเกมกับเชลซี คือทีมต้องตอบสนองให้ได้ หลังจากเจอความผิดหวังในยุโรป โดยเฉพาะการเล่นเกมรับที่ต้องมีความแน่นอนมากกว่าเดิม และมามาดาชิวิลี่จะเป็นกุญแจสำคัญว่าจะพาทีมผ่านวิกฤตช่วงไร้ Alisson ไปได้หรือไม่ อีกจุดที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลจะเลือกจัดทีมอย่างไรในเกมนี้ เพราะเชลซีก็ไม่ใช่งานง่ายเลย โดยเฉพาะการเจอในบ้านของพวกเขา การตัดสินใจส่งเอกิติเก้ลงเล่นทันที หรือเลือกเก็บไว้เป็นตัวสำรองเพื่อรักษาสภาพร่างกาย อาจเป็นสิ่งที่สล็อตต้องชั่งใจ หลังจากเกมนี้ลิเวอร์พูลจะได้พักเบรกทีมชาติถึง 2 สัปดาห์ ซึ่งถือเป็นเวลาที่เหมาะสมให้ผู้เล่นบาดเจ็บได้ฟื้นตัว แล้วเมื่อกลับมาอีกครั้งก็จะเจอเกมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันที สรุปแล้วข่าววันนี้คือ Alisson ชวดแน่นอนในเกมกับเชลซี และยังไม่ชัวร์หลังเบรกทีมชาติ ขณะที่เอกิติเก้และเคียซ่ามีแนวโน้มฟิตทันช่วยทีม ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ทั้งทำให้กังวลและโล่งใจไปพร้อมๆกัน ก่อนจบ ผมมีคำถามชวนทุกท่านลองคิดตามครับ คุณเชื่อมั่นในจอร์จี มามาดาชิวิลี่มากน้อยแค่ไหน เขาจะสามารถทดแทน Alisson ได้ดีพอหรือเปล่า และในเกมกับเชลซี คุณอยากเห็นเอกิติเก้ลงสนามเป็นตัวจริง หรือรอเป็นตัวสำรองดีกว่า ฝากคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ ลิเวอร์พูลเล็งพรสวรรค์บราซิล Rayan อลิสสัน เอ็ดเวิร์ด ติดโผเสริมทัพมกราคม และเรามีข่าวร้อนเกี่ยวกับตลาดนักเตะมาฝากกัน โดยเฉพาะการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในเดือนมกราคม ซึ่งกำลังถูกจับตามองอย่างมาก หลังจากที่ทีมยังมีจุดอ่อนบางตำแหน่งให้แก้ไข โดยเฉพาะในแนวรับและการขยายความแข็งแกร่งในเชิงรุก ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเสริมทีมหลายตำแหน่ง แต่สิ่งที่แฟนบอลพูดถึงตลอดก็คือเซนเตอร์แบ็กที่ยังขาดความลึกและความมั่นใจ ถ้าใครได้ติดตามข่าว คงได้ยินชื่ออย่างมาร์คเกฮีของคริสตัลพาเลซอยู่ในลิสต์ แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ การหันไปมองตลาดอเมริกาใต้ โดยเฉพาะบราซิล ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งผลิตนักเตะพรสวรรค์ที่ถูกยกย่องมายาวนาน สื่อใหญ่จากบราซิล รวมถึงโกและโบล่า VIP บราซิล รายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาดาวรุ่งชาวบราซิลถึง 2 ราย ที่มีศักยภาพก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ระดับโลกในอนาคตอันไกล เริ่มกันที่คนแรกครับ รายานวิตเตอร์ กองหน้าวัย 19 ปีของวาสโกดากามา ชื่อของเขาไม่ได้เพิ่งถูกพูดถึง แต่ติดตามอยู่ในเรดาร์ของหลายทีมยุโรปมาระยะหนึ่งแล้ว มีข่าวว่าสเปอร์สให้ความสนใจอย่างมาก และค่าฉีกสัญญาของเขาอยู่ที่ประมาณ 34 ล้านปอนด์ ซึ่งถือว่าไม่น้อยสำหรับนักเตะวัยรุ่น แต่ก็เป็นราคาที่จับต้องได้ ถ้าเทียบกับตลาดยุโรปที่ค่าตัวพุ่งสูงกว่านี้มาก เฟอร์นันโด ดีนิส ผู้จัดการทีมวาสโก ถึงขั้นออกมาบอกว่า Rayan คือผู้เล่นที่มีพรสวรรค์หายากมาก และพิเศษ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาบอลก็คือ เขาไม่ใช่กองหน้าธรรมดา แต่เป็นคนที่มีคุณสมบัติแตกต่าง และพร้อมจะก้าวขึ้นสู่ระดับ top class ในอนาคต ความพิเศษของ Rayan คือ เขาเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวกลางและตัวริมเส้น มีความเร็ว เทคนิคดี และอ่านเกมรุกได้ฉลาด จุดเด่นคือการหาพื้นที่และการจบสกอร์ที่คมกริบ ซึ่งทำให้หลายทีมในยุโรปมองว่า เขาอาจจะเป็นดาวรุ่งคนต่อไปจากบราซิล ที่ก้าวมาเหมือนเนย์มาร์ วินิซิอุส หรือโรดิโก อีกคนหนึ่งที่อยู่ในลิสต์ของลิเวอร์พูลคืออลิสสัน เอ็ดเวิร์ด ดาวรุ่งวัย 19 ปีของเกรมิโอ ซึ่งแม้เพิ่งต่อสัญญายาวไปจนถึงปี 2029 แต่สื่อบราซิลยืนยันว่า สโมสรพร้อมปล่อย ถ้าได้ข้อเสนอที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย คำนี้แปลได้ว่าไม่ใช่ราคาถูกแน่นอน แต่ถ้าสโมสรใหญ่พร้อมจ่าย เขาก็ไปได้ทันที อลิสสัน เอ็ดเวิร์ด เป็นนักเตะที่เล่นเกมรุกได้หลายตำแหน่ง คล้ายกับบทบาทของกองหน้าสมัยใหม่ เขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกและกองหน้าตัวรอง จุดเด่นคือความคล่องแคล่ว และการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม การมีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีม จะช่วยเพิ่มมิติให้กับการบุกของลิเวอร์พูล โดยเฉพาะการหมุนเวียนกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์หรือการเสริมจากม่านนั่งสำรองในเกมบิ๊กแมตช์สิ่งที่น่าสังเกตคือ ทั้ง Rayan และอลิสสัน ต่างก็อายุเพียง 19 ปี และนี่อาจเป็นการลงทุนระยะยาวของลิเวอร์พูลมากกว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า หากพวกเขาย้ายมาในเดือนมกราคม ก็คงไม่ได้ถูกคาดหวังให้ลงสนามเป็นตัวจริงทันที แต่จะเป็นการเข้ามาปรับตัว เรียนรู้สไตล์พรีเมียร์ลีก และเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลถัดไป คำถามที่แฟนบอลหลายคนสงสัยคือ ทำไมลิเวอร์พูลถึงสนใจตลาดบราซิลมากขึ้นในตอนนี้ คำตอบหนึ่งคือ การแข่งขันในตลาดยุโรปสูงมาก และราคานักเตะก็แพงจนเกินตัว หลายทีมใหญ่เริ่มหันไปหาตลาดอเมริกาใต้ เพราะที่นั่นยังมีนักเตะพรสวรรค์ในราคาที่สมเหตุสมผล และสามารถปั้นต่อได้เหมือนกับกรณีของลุยส์ ดีอาซจากโคลัมเบีย หรือดาร์วิน นูเยสจากอุรุกวัย ดังนั้นดีลในเดือนมกราคมนี้อาจไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาแนวรับอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการวางรากฐานในแนวรุกสำหรับอนาคตด้วย ก่อนจบวันนี้ผมอยากถามแฟนหงส์แดงทุกท่านครับ ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างรายานวิตเตอร์ ที่มีสไตล์เป็นกองหน้าจบคม กับอลิสสัน เอ็ดเวิร์ดที่เล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก คุณอยากเห็นใครย้ายมาแอนฟิลด์มากกว่ากัน และคุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรลงทุนกับดาวรุ่งจากบราซิล หรือควรทุ่มไปที่กองหลังระดับพิสูจน์แล้วอย่างมาร์คเกฮีมากกว่ากัน ฝากความคิดเห็นไว้ได้เลยครับ นี่คือทั้งหมดจากหงส์แดงอัปเดตวันนี้ คุณมองอย่างไรกับสถานการณ์นี้ครับ อย่าลืมคอมเมนต์ความเห็นไว้ด้านล่าง และกด subscribe เพื่อติดตามข่าวลิเวอร์พูลล่าสุดทุกวัน